เมื่อกี้ผมขับรถเข้าไปในซอยสุขุมวิท 22 นะฮะ คือผมไม่ได้ตั้งใจไปรับประทานอาหารค่ำที่โรงแรมแห่งนี้ เพราะว่าในย่านสุขุมวิท 22 เนี่ยพลุกพล่าน แล้วผมไม่ได้จะไปเดินในบาร์ซึ่งเขาเต้นสาดน้ำสงกรานต์กันนะฮะ คือมันก็ดูสนุกดีแล้วก็เพลงดัง แต่ว่าพอได้ยินเพลงดัง ๆ เราก็ไม่ค่อยอยากออกจากไอ้ความรู้สึกสำรวมสำรวมที่เราอยู่อ่ะ มันเป็น peace in silence ที่ happy ดี ผมไปที่ Queen's Park โรงแรม Queen's Park ซึ่งเป็นของท่านเจริญสิริวัฒนภักดี ซึ่ง Marriott Marquis Queen's Park เนี่ยอยู่ในซอยสุขุมวิท 22 นะฮะ ถ้าคุณเข้าไปด้านซ้ายมือเนี่ยสุขุมวิท 22 เนี่ยถ้าคุณเดินจากสุขุมวิทเนี่ยแล้วคุณจะผ่าน M Sphere M Sphere ซึ่งมีนักท่องเที่ยวเยอะๆ แล้วมีร้านอาหารข้างในเยอะๆ แล้วข้างบนมีบาร์มืดๆ แดงๆนะฮะ คุณผ่าน M Sphere เนี่ยคุณเดินมาถึงสุขุมวิท 22 แล้วคุณก็เลี้ยวซ้าย แล้วคุณก็จะผ่านบาร์เบียร์บาร์เต็มเลย แล้วก็เดินเข้ามา แล้วคุณก็จะเจอ Marriott Marquis Queen's Park คือก่อนกลับบ้านเนี่ยผมก็นั่งคิดว่าถ้ากลับมาที่บ้านแล้วมากินข้าวที่บ้านก็โอเค แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆก็อยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่อยากรีบกลับในวันนี้เป็นวันสงกรานต์ ผมก็เลยขึ้นไปนั่งในบาร์ชั้น 2 ของโรงแรมแห่งนี้ ซึ่งชั้นล่างเนี่ยเขาจะมีร้านอาหาร ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ชื่อดัง มื้อกลางวันอร่อยมาก ชื่อโกจินะฮะแต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นเขาก็จะมีร้านอาหารอื่นๆนะก็มีร้านอาหารเกาหลีใต้ ซึ่งมีชื่อว่าอาคิราซึ่งอยู่ด้านบนด้วย แต่ว่าผมจะกินมื้อเย็นง่ายๆก่อนกลับ เพราะว่าคุยงานเสร็จแล้วคุยเรื่องภาษีนำเข้าอะไรต่างๆเสร็จแล้ว ผมก็ขึ้นไปชั้น 2 ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปในขณะที่นักท่องเที่ยวเต็มเลยนะฮะถือปืนฉีดน้ำกันเข้ามาในโรงแรม แล้วก็พร้อมที่จะขึ้นห้องพัก ผมก็ขึ้นไปอยู่ชั้น 2 ของโรงแรมเนี่ยแล้วก็ไปเจอบาร์ซึ่งบาร์เนี่ยซึ่งอยู่ใกล้ๆกับร้านปาโกด้าซึ่งเป็นร้านอาหารจีนของโรงแรม Queen's Park นี้นะฮะคือถ้าเดินไปนิดนึงก็คือถึงร้านจีน แต่ว่าเราไม่ต้องการกินอาหารจีนไงเราต้องการกินอาหารแบบเร็วๆก่อนกลับบ้าน ผมก็เลยเข้าไปในบาร์ซึ่งเป็นบาร์ประจำโรงแรมเนี่ยบาร์เขาเรียกว่า Tee Shot ซึ่งดีมากเลย คือแบบมีไม้กอล์ฟให้หวด drive กอล์ฟได้โดยที่มีลูกกอล์ฟจริงให้หวด เสร็จแล้วเมื่อหวดลูกกอล์ฟไปลูกกอล์ฟมันจะพุ่งเข้าชน ไอเหมือนกับเป็น virtual driving range อะสวยมาก ผมปลื้มมาก ปลื้มปลื้ม Tee Shot เข้าไปเอาไม้หวดลูกกอล์ฟแรงๆเนี่ยนะฮะ แล้วลูกกอล์ฟจริงๆเนี่ยนะฮะมันพุ่งทะลุเป็น virtual driving range มีความสุขมากได้ใช้พลังในการหวดไม้กอล์ฟซึ่งไม่ใช่ไม้กอล์ฟของเราไม่ต้องพกไปเอง คุณสามารถใช้ไม้กอล์ฟในบาร์ได้ เขามีถุงกอล์ฟวางไว้อยู่ คุณสามารถหยิบหัวไม้ออกมา แล้วก็หวดแรงๆ แล้วลูกกอล์ฟก็จะเด้งนะฮะจากทีที่คุณปักไว้อยู่เนี่ยทะลุเข้าไปเนี่ยในกำแพง ซึ่งทำแบบนุ่มๆ ให้ลูกกอล์ฟมันแบบไม่เด้งออกมา ไม่ได้ทำให้กำแพงพัง ก็หวดแรงได้อย่างเต็มที่ นะฮะมีความสุขมาก บาร์เนี้ยเขาถึงเรียกว่า Tee Shot เข้าไปถึงแล้วสั่งดื่มได้ ผมไม่ได้สั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เพราะว่าผมชอบดื่มน้ำเปล่า ผมเป็นคนดี ผมชอบแต่ชูขวดแอลกอฮอล์แต่ผมไม่ชอบดื่มแอลกอฮอล์นะ แล้วผมก็หวด ผมก็เอาหัวไม้มาแล้วก็หวด นะฮะแล้วก็โดนครึ่งๆกันแหละตีกอล์ฟไม่เก่งแต่ว่ามันได้ระบายความรู้สึกไงมันซาดิสดี ผมได้หวดผมก็นึกถึงไอ้โดนัลด์ทรัมป์อะว่ามันเป็นลูกกอล์ฟอะ แล้วผมก็หวดมันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมันขึ้นภาษีแบบนี้ผมก็หวดตูม แล้วลูกกอล์ฟเนี่ยมันก็พุ่งทะลุชนแล้วพนักงานเสิร์ฟเขาน่ารักมากบังเอิญผมเข้าใจว่าเขาเพิ่งเห็นรูปผมที่เหมือนกับว่าผมถ่ายคู่กับใครก็ไม่รู้นะหม่อมโป้งหม่อมปลื้มนั่นแหละเขาก็บอกโอ้คุณหม่อมหลวงมาที่นี่ด้วยในวันนี้คราวนี้ทั้งหมดนี้โอเคหมดเลยไม่มีปัญหาเลยปัญหาคือว่าพอผมหวดกอล์ฟไปสักพักเนี่ยนะฮะผมก็เหนื่อยแล้วเพราะว่ามันก็ประมาณ 2 ทุ่มได้ผมก็เลยต้องกินข้าวผมก็เลยกินอาหารสิ้นคิดเพราะมันนึกอะไรไม่ออกเพราะว่ามันเหงาๆนิดๆมันสงกรานต์แต่ว่าเราไม่ได้สาดน้ำแต่เราได้มาหวดกอล์ฟในโรงแรม Queen's Park ผมก็เลยสั่งข้าวไข่เจียวเป็นอาหาร Kids Menu อาหารเด็ก กินข้าวไข่เจียวหมูสับแล้วเขาก็มาเสิร์ฟเขามาเสิร์ฟข้าวไข่เจียวหมูสับเนี่ยแล้วก็เราก็ขอข้าวเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งเพราะว่าเราชอบกินข้าวเยอะเราเป็นคนไทยเรารักประเทศชาติเรารักชาวนาผมก็กินข้าวไข่เจียวหมูสับมีความสุขมากมันเป็นวันที่สมบูรณ์มากเลยแต่ว่าตอนท้ายนี่ผมเซ็งอยู่เรื่องเดียวฮะคือพอผมหวดกอล์ฟเสร็จแล้วผมนั่งกินข้าวไข่เจียวหมูสับแล้วพนักงานต้อนรับเขาก็ไม่ได้เป็นคอการเมืองนะฮะแต่เขาเป็นคอรายการเนื้อหาแนวแบบชาวบ้านหน่อยนะฮะที่เห็นรูปผมถ่ายรูปนะฮะเขาก็เลยรู้จักผมจากรูปนั้น แทนที่จะรู้จักผมจาก Newsline แทนที่จะรู้จักผมจากวิพากษ์หุ้นแทนที่จะรู้จักผมจากแกะดำแทนที่จะรู้จักผมจากเป็นปลื้มแทนที่จะรู้จักผมจาก Thailand Outlook Channel แทนที่จะรู้จักผมจากเรื่องเล่าแทนที่จะรู้จักผมจาก The Daily Dose แทนที่จะรู้จักผมจากปลื้ม Explore นะคือพนักงานเสิร์ฟคนนี้เขาน่ารักกับผมมากเลยต้อนรับผมอย่างกับ VIP อ่ะเหมือนกับว่ารอให้ผมสั่งวิสกี้อยู่อ่ะแต่ผมไม่สั่งผมบอกเขาผมดื่มน้ำเปล่าคนนี้เขาต้อนรับผมดีมากแทนที่เขาจะรู้จักผมเนี่ยจาก Tonight Thailand Talking Thailand all these shows on Voice TV ไม่รู้จักผมเคยออกช่อง 5 ช่อง 9 ช่อง 3 เพิ่งไปออก PPTV มาไทยรัฐทีวี Nation TV Spring Workpoint Today ออกมาหมดทุกช่องไม่หมดเกือบหมด ไม่รู้จัก คนนี้รู้จักผมจากเรื่องเดียวที่มันไม่ใช่เรื่องที่มันน่าภูมิใจอะไรเลยรู้จักจากรูปนั้น ก็เลยต้อนรับผมดีมากคิดว่าผมจะสั่งวิสกี้ คราวนี้มันมาถึงช่วงเวลาซึ่งกินเสร็จผมก็บอกเขาว่าสงสัยจะกลับละแล้วน้องคนนี้ซึ่งเป็นพนักงานเสิร์ฟเขาก็ถามว่าคุณปลื้มไม่สั่งสักดื่มเลยเหรอคือมันเหมือนกับว่าเขาผิดหวังอ่ะเหมือนกับว่าเขาผิดหวังที่ผมไม่สั่ง drink อ่ะซึ่งผมก็รู้สึกผิดเพราะว่าผมควรที่จะอุดหนุนเขาไงผมควรที่อุดหนุนเขาเพราะว่ามันเป็นบาร์คือผมจะหวดไม้กอล์ฟเสร็จแล้วก็สั่งข้าวไข่เจียวหมูสับอย่างเดียวแล้วก็ไม่มีเครื่องดื่มเลยนะฮะมันก็เหมือนกับไม่ได้มาถึงบาร์คราวนี้ผมก็ลังเลแต่ว่าผมก็คิดว่าวันนี้ผมจะขับรถกลับแล้วก็คนซึ่งสำมะเลเทเมาเล่นสงกรานต์มันเยอะเผื่อตำรวจเขาตั้งด่านเนี่ยผมจะได้ไม่เสียชื่อนะเราก็เลยไม่ดื่มนะตัดสินใจถูกแล้วผมก็เลยเรียกเขาเก็บบิลนะฮะเก็บบิลเขาก็เอาบิลมาให้แล้วผมก็สแกนจ่ายแล้วผมก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมานะฮะเครื่องนี้แหละฮะ ซึ่งเป็นหนังสวยมาก แล้วผมก็สแกนนะฮะผมก็เข้าไปในบัญชีของผมนะฮะโอ้เราก็อุตส่าห์มีบัญชีนะเราก็มีตังค์นะฮะเราก็มีตังค์เราไม่ได้เป็นอภิมหาเศรษฐีอะไรนะเราก็กดในบัญชี ผมก็สแกนเข้าไปข้าวไข่เจียวผมบวกนู่นบวกนี่ออกมาประมาณน่าจะบวกภาษี VAT นะฮะซึ่งแค่ 7%ค่าบริการ 10%นะฮะภาษี VAT ซึ่งรัฐบาลหน้าพอมีนายกคนใหม่ คิดว่าคงมีนายกคนใหม่ หรือไม่ว่าคนนายกคนเดิมก็ได้ ต้องขึ้น VAT จาก 7%เป็น 10%เนี่ยนะฮะแต่วันนี้ผมจ่ายแค่ 7%แล้วก็บวกค่า service มั้ง 10%แล้วผมก็กดสแกนปุ๊บแล้วก็โอน พอโอนเสร็จปึ้งมันก็ขึ้นสลิปสลิปก็ต้องแชร์ให้เขา ผมเจ็บใจตอนท้ายนิดเดียวอะทั้งหมดเนี้ยผมใช้ชีวิตมาทั้งวันแล้วก็ enjoy ชีวิตดี ผมโอนเสร็จปรากฏว่ามันขึ้นว่าเงินซึ่งโอนเนี่ยเข้าบัญชีของTCC Capital เงินออกจากกระเป๋าสตางค์ปลื้มเข้าสู่กระเป๋าสตางค์ของ TCC แล้วณบัดนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็น mental picture ในหัวผมในสมองผมเนี่ยพอนึกถึง TCC Group นะฮะขึ้นมาในบัญชีว่าเงินออกจากบัญชีผมเข้าสู่บัญชีของเศรษฐีอันดับต้นๆของโลกและเอเชีย และเผลอๆรวยที่สุดในประเทศไทยเนี่ยผมนั่งคิดว่า โอ้โห วันนี้ผมโอนเงินค่าไข่เจียวของผม 200 กว่าบาทเนี่ยนะฮะเข้าบัญชีของท่านเจริญฮะคือ TCC Group เนี่ยคือของคุณเจริญนะฮะและครอบครัวซึ่งก็ไม่ผิดอะไร แต่ว่าตอนที่ผมกินข้าวไข่เจียวเสร็จนะแล้วผมกดโอนเงิน ถ้าในบัญชีในการโอนของโรงแรมเนี่ยไม่ได้บอกให้ผมรู้ว่าใครเป็นเจ้าของโรงแรม ซึ่งผมรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นเจ้าของโรงแรมคุณเจริญเป็นเจ้าของ Queen's Park มาตั้งนานแล้วแต่ประเด็นคือว่าเวลาเมื่อก่อนจ่ายเงินอ่ะเราจะไม่รู้สึกเลยว่าเจ้าของโรงแรมเขาได้เงินจากเรา แต่เวลาโอนเงินเข้าบัญชีตอนนี้ชื่อของบริษัทซึ่งรับเงินอ่ะมันขึ้นมาเลย คือถ้ามันเป็นชื่อบริษัทที่เราไม่รู้จักอ่ะอย่างเช่น Horizon Group หรืออย่างเช่นชื่อบริษัทประหลาดๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่รู้สึกอะไรไง แต่มันเหมือนกับพอผมกดโอนไปแล้วคำว่า TCC Capital ขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนกับผมกำลังกดโอนเงินเข้าบัญชีคุณเจริญอารมณ์มันเหมือนอย่างนั้นแล้วมันเป็นอารมณ์ซึ่งประหลาดมากคือผมก็โอ้โหข้าวไข่เจียวผม วันนี้ทำให้คุณเจริญรวยเพิ่มขึ้น 200 กว่าบาท